ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
คุณคะ ช่วยฉันด้วยค่ะ คือฉันถูกแอบถ่ายในห้องน้ำอะค่ะ
ถูกแอบถ่ายเหรอครับ แล้ว คุณได้เห็นหน้าเห็นตาคนที่แอบถ่ายคุณไหมครับ
ไม่เห็นนะคะ พอฉันออกมาจากห้องน้ำฉันก็ไม่เห็นใครแล้ว ที่ร้านคุณพอมีกล้องวงจรปิดไหมคะ ฉันขอดูกล้องหน่อยได้ไหมคะ
ต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะครับพอดีว่าที่ร้านไม่มีกล้องครับ
เฮ้ย ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย
คงทำอะไรไม่ได้แล้วหรอครับลูกค้า ตอนนี้ไอ้โรคจิตนั่นก็คงหนีไปแล้ว ขอโทษด้วยนะครับที่ผมช่วยอะไรไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับคุณลูกค้าเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนนะครับ
ค่ะ
อุ๋มอิ๋มเดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะแกก็สั่งอาหารก่อนเลย
ได้สิ
นี่เมนูครับ
ค่ะ เอา ลาบหมูคั่วหมี่เจียงไฮ้นะคะ แล้วก็เอาต้มแซ่บหมูค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวรออาหารสักครู่นะครับ
ค่ะ
อยู่เดี๋ยวนี้นะไอ้โรคจิต
ไม่เตยมันเกิดอะไรขึ้น ผู้ชายคนนี้มันทำอะไรแก
อุ๋มอิ๋มก็ไอเนี่ยมันแอบถ่ายฉันตอนเข้าห้องน้ำอะแก
แอบถ่ายงั้นเหรอ แกนี่มันเลวจริงๆเลย
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับผมได้ยินเสียงดัง
คุณคะ ช่วยโทรแจ้งตำรวจให้ฉันหน่อยค่ะ ไอเนี่ยมันเป็นโรคจิต มันแอบถ่ายเพื่อนฉันตอนเข้าห้องน้ำค่ะ
ใช่ค่ะช่วยฉันด้วยนะคะ
แกเองเหรอโรคจิตที่ชอบแอบถ่ายผู้หญิงตอนเข้าห้องน้ำอ่ะ เดี๋ยวแกได้ไปนอนในคุกแน่
ใจเย็นก่อนนะครับ ผมไม่ใช่โรคจิตนะครับ
นี่แกยังจะแก้ตัวอีกเหรอ
ถ้าไม่ใช่แกแล้วมันจะเป็นใคร หลักฐานก็อยู่คามือขนาดเนี้ย
ไม่ต้องพูดอะไรแล้วแหละเดี๋ยวฉันจะโทรแจ้งตำรวจ
คุณไม่ต้องแจ้งตำรวจให้เสียเวลาหรอกครับ ผมเนี่ยแหละตำรวจ
จะบ้าเหรอ ตำรวจที่ไหนเขาแอบถ่ายผู้หญิงเข้าห้องน้ำ
ผมไม่ได้แอบถ่ายผู้หญิงเข้าห้องน้ำนะครับ ผมมาแอบถ่ายโรคจิต ตัวจริงต่างหาก
หมายความว่ายังไง
หมายความว่าไงงั้นเหรอ งั้นพวกคุณดูนี่
เฮ้ย
ไงล่ะ ทีนี้ยังจะแก้ตัวอีกไหมคุณเจ้าของร้าน
น้อยเป็นถึงเจ้าของร้านแต่ดันมาเป็นโรคจิตซะเองเนี่ยนะ
แบบเนี้ยต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุด คุณตำรวจคะจับมันเลยค่ะ
ใครยอมโยนตับวะ เฮ้ยเฮ้ยปล่อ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 ย